สวัสดีครับพี่หนูเล็กครับมารับรถครับผม
ได้ยินเหมือนเสียงใครมาเรียกอะ
เฮ้ย
ใครมันไม่เห็นเลย
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้นึกว่า
เป็นมุกสวัสดีค่ะโอ้
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเร็วมากเลยสวัสดีค่ะด้วยนะคะ
ใช่ใช่ครับผม
โอ้พี่ขายินดีด้วยค่ะได้ใช้บริการร้านพี่สักทีเพราะว่าหนูจะบอกว่าหนูเนี่ยคือตั้งแต่เริ่มจองรถอ่ะก็เริ่มหาข้อมูลแล้วว่าเราอ่ะจะดูแลรักษารถเรายังไงดีเพราะว่าต้องบอกเลยว่าเป็นรถคันแรกที่แบบแพงที่สุดในชีวิตแล้วเราก็อยากดูแลให้ดีแล้วก็อยากได้ร้านที่แบบดูแลรถเราดีๆด้วย
ได้ครับยินดีเลย อืม ใช่ <laughs> ได้ยินดีมากครับผม
ซึ่งมาเจอร้านพี่ต้องบอกก่อนนะว่าแบบพี่ๆดาราหลายคนแนะนำแล้วเราก็ยังเห็น
อือฮึ
ที่แบบว่ารีวิวอะ
อ่า
รีวิวดาราใช้เยอะมาก
โอ้
ส่วนมากที่ร้านของพี่เป็นปอร์เช่
ใช
แบบว่าเก้าสิบ
่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ
ใช่ที่ร้านจะถนัดในส่วนของปอร์เช่
ก็เลยรู้สึก มั่นใจมาก
โอ้ยินดีครับได้เลยวันนี้เอาสไลด์มารับเลยเห็นว่าคุณหนูเล็กติดธุระ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้เดี๋ยวประมาณอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะหนูต้องไปถ่ายละครแล้ว
ใช่ อ่า
เพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่ารบกวนหน่อย
ได้เลยยินดีครับเพราะนี่ก็เป็นหนึ่งในบริการของทางร้านอยู่แล้วครับกรณีลูกค้าใช้บริการก็จะมีรถสไลด์ของทางร้านเนี่ยมารับ
เพราะ ใช่ค่ะ อืมดีค่ะประมาณกี่วันคะพี่ถึงจะเสร็จ
ใช่ครับผม อย่างคันนี้ Porsche Macan คันนี้นะครับก็เบื้องต้นใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วันคุณหนูเล็กไม่เกินนี้ใช่ครับผม
โอ้ เร็วมากเลยนะคะ
ใช่รวมแบบเก็บรายละเอียด detail ความสวยงามด้วยละใช่ครับ
อืมเนี่ยหนูมั่นใจมากเพราะว่าที่เนี่ยทั้งบริการดีงานออกมาดีคือออกมาสวยไม่เหมือนที่แบบว่าเราเคยไปติดทั่วไปอ่ะอันนี้อย่างเช่นคันนี้เคยติดมาแล้วปรากฏว่าติดปุ๊บก็คือเอาออกเพราะว่ามันไม่ได้นานมันไม่ได้แบบไม่ได้เหมือนที่รีวิวอ่ะพี่
อ๋อได้เลย อ่าอ๋อ อืม อ่า อ่างานคนละแบบกัน
ก็เลย ยกเลิกไปเลย
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวคันนี้จะตามไปนะคะ
ได้ครับยินดีเลย
ขอติดคันนี้ก่อน
ได้เลยได้เลยครับก็เดี๋ยวอีกสามวันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันที่รับรถจะสวยงามขึ้นขนาดไหน
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะคะอีกสามวันเท่านั้นนะคะเราจะได้แบบว่าเห็นมาคานของเราแบบสวยมากแน่ๆเลยค่ะ
ได้ยินดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะครบวันที่จะมารับพี่เช่ของเราแล้วนะคะครบสามวันพอดีค่ะเขาบอกว่าให้มารับวันนี้ค่ะแล้วสามีก็มาส่งแล้วอ้าวไปแล้ว อ้าวแล้วก็มาทิ้งเอาไว้ไปค่ะไปเอารถกันค่ะตื่นเต้นมากเลยเพราะจะต้องสวยแล้วก็สวยมากๆแน่ๆมาเลยน่าจะน่าจะตรงนี้แหละเพราะเห็นปอร์เช่เยอะนะคะ
หนูเล็กหนูเล็ก หนูเล็กครับหนูเล็กอ้าวอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
อ้าวพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาไปยืนตรงทำไมยืนตรงนั้นล่ะ
อ้าวของผมอยู่ทางนี้
เอ้า
ใช
หนูก็นึกว่าทางนี้เห็นปอร์เช่เยอะ
่ อ๋อทางนี้ก็เป็นศูนย์บริการปอร์เช่เหมือนกันสวัสดีครับใช่ร้านเราจะอยู่ทางนี้ใช่
โอ้ยสวัสดีค่ะอ๋อคือตรงนี้ แหมเราเกือบไปผิดแล้วค่ะทุกคนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับมาเราไปดูกันเลย
ไปเลยค่ะอยากดูพี่เช่มากแล้วค่ะโอ้
อ่าคิดถึงแล้ว อ่า
เงามากเลยทุกคนค่ะ
ใช่
สวยมากเลยอ่ะโอ้โห พี่คะสามวันเป๊ะเลยคือแบบทำงาน
ใช่
คืองานคือเนี้ยบมากเลยอ่ะ
ใช่อันนี้ใช้เวลาสามวันครับติดตั้งสามวันเบื้องต้นเรามาถึงก็มาตรวจสภาพผิวกันก่อน
อ๋อ
ใช่แล้วก็มีการส่งขั้นตอนส่งรูปให้เห็นเหมือนที่ส่งให้หนูเล็กดูว่า
ใช่ส่งมาให้ดูว่ามีอะไรยังไงบ้าง
ใช่ขั้นตอนการทำงานเป็นอย่างนั้น
แต่หนูอยากรู้ค่ะว่าพี่ทำอะไรกับพี่เช่หนูบ้าง
อืม อ๋อได้ว่าชิ้นส่วนไหนที่มีการติดตั้งฟิล์มบ้างใช่ไหมเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูครับอ่าอันนี้ผมให้ทางหนูเล็กดูเลยเลย
ค่ะ อันนี้คืออะไรคะพี่
อันนี้คือชิ้นส่วนต่างๆที่มีการติดตั้งฟิล์ม Magnus Pro ลงไป
โอ้นี่คือติดทั้งภายนอกและภายใน
ใช่ ใช่
ทุกคนดูคือติดละเอียดขนาดนี้เลยเหรอคะพี่
ใช่ครับผมก็เลยจะใช้เวลาค่อนข้างมากกว่าที่อื่นนิดนึง
โอ้ละเอียดมากนะคะทุกคนสังเกตได้เลยทั้งภายในและภายนอกอันนี้คือภายในนะอันนี้คือภายนอกติดแบบว่าชิ้นส่วนเล็กๆคือติดหมดเลย
ใช่ อืม ใช่ครับผม
โอ้พี่ละเอียดมาก
ใช่พาดูรายละเอียดก่อนก็คือเนี่ยกันชน
ค่ะ
ด้านหน้าฝากระโปรงไฟหน้าพวกนี้ติดหมด
อ๋อ
ใช่ครับเรียกว่าติดทั้งหมดแทบทั้งคันยกเว้นแค่ตัวในส่วนของกระจกเฉยๆที่เราไม่ได้ติด
อ๋อค่ะ
นะครับใช
โหแจ่มมากเลย
่ ใช่ลองเปิดดูภายในได้ครับ
แล้วข้างใน ขอดูข้างในนะ
ได้เลย
นี่ข้างในภายในเขาก็ติดหมดเลย
ใช่ครับผม
นี่คือดูไม่รู้เลยว่าติดอ่ะเพราะว่ามันแบบเนียนมาก
ใช่
แล้วรถก็คือทำความสะอาดให้สะอาดกว่าตอนที่อยู่บ้านนี้ <laughs> ตอนมาคือไม่ได้สะอาดขนาดนี้นะคะพี่
ใช่แล้วเดี๋ยวระหว่างนี้ผมพาไปดูขั้นตอนของคุณหนูเล็กว่ารถมาถึงเนี่ยผมทำขั้นตอนกันอย่างไรพาไปดูห้องติดตั้งฟิล์มด้านในกัน
อุ๊ยดีเลยค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ได้
โอ้นี่คือห้องทำงาน
ใช่คือการทำงานของเราทุกขั้นตอนก็จะอยู่ในห้องห้องนี้
อืม
ใช่เป็นห้องปลอดฝุ่น
นี่ก็อีกอีกคันหนึ่งนะคะคันนี้ที่หนูแบบว่านำมาติดเอาไว้ก็ประมาณอีกสองวันถึงจะได้ ไม่ใช่รถหนู
<laughs>
<laughs> รถคนอื่น
ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ลูกค้าที่เอามาไว้ใจเป็นลูกค้าประจำ
คือต้องคือหนูเข้ามาดูก็คือเห็นเลยว่าพอเช่พอเช่คือแบบ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืมจนหนูคุณหนูเล็กเดินผิดร้านกันเลยทีเดียวว่านึกว่าใช่
เนาะ ใช่เพราะว่าฝั่งนู้นก็แบบรถพอเช่เยอะมาก
ใช่ทางร้านเราก็ค่อนข้างจะถนัดในส่วนของ Porsche ใช่
มั่นใจมากเลยที่มาที่นี่เพราะว่าบอกเลยว่าตั้งรีวิวหรือว่าพี่ๆที่แนะนำมาเขาบอกเลยว่าที่นี่คือที่หนึ่งอันดับหนึ่งเลยนะคะต้องมาที่นี่ถ้าอยากจะให้รถเราแบบว่าเป๊ะทุกอย่างแล้วก็แบบเนียบนะคะและเจ้าของก็ใจดีมากนะคะ
ใช่ อืม อืม ใช่ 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 ใช่ครับแล้วก็ที่ผมพาไปดูขั้นตอนนิดนึงไอตัว pattern อย่างนี้ครับเราจะมีเครื่องตัดอยู่ทางด้านนู้นที่น้องผู้ชายยืนตัดอยู่กันด้านนู้นเลย
ค่ะ อ๋อ ไปดูไปดูไปดูกันค่ะ
ใช่ไปดูกันได้เลยครับเนี่ยครับก็คือจะเป็นเครื่องฟิล์มทั้งม้วนหนึ่งแล้วก็จะเป็นการตัดตามชิ้นอย่างที่คุณหนูเล็กยกมาให้ดูอย่างเงี้ยแล้วก็ไป
อ๋อ อืม พี่แล้วเหมือน
ติดตั้งที่ตัวรถ
เหมือนแต่ละรุ่นอะแล้วเราเราจะรู้ได้ไงว่าตัดชิ้นอะไรยังไง
ก็ต้องเป็นรุ่นแต่ละรุ่นเลยใช่อย่างของคุณหนูเล็กถ้าจิ้มเป็นชุดแต่งมาผมว่าต้องเป็น
อ๋อ
pattern อีกแบบใช้คนละชุดกันเลยครับใช่ถ้าเป็นลูกค้าที่ทำติดตั้งชุดแต่งพิเศษมาถามว่าทำได้ไหมทำได้นะแต่จะขอให้เวลาให้ทีมงานมากขึ้นนิดนึง
อืม อืม โอ
ใช่ครับผม
้ โอ้นี่แผนกตัดตกแต่ง
ใช่เราจะไม่ได้ใช้การวางฟิล์มทั้งม้วนลงไปบนตัวรถแล้วก็
<laughs> อ่า
ใช้คัตเตอร์หรืออะไรแบบนี้
ไม่ได้แบบนั้นใช่ไหมอ๋อคือเราวางเป็นแผ่นเป็นแบบเป็นชิ้นเลย
ใช่ ใช่เป็นชิ้นเลยใช่
สมมุติชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็คือตัดแค่นี้เลย
ใช่ครับอย่างคันนี้ถ้าติดตั้งเนี่ยจะพับไปขอบสวยงามตรงนี้เลย
โอ้อันนี้อันนี้เหรอคะเนี่ย
ใช่ อ่าอันนี้นี่ครับนี่ครับเราจะติดไปส่วนหนึ่งใช่ใช่คือติดตั้งจะพับขอบให้ความสวยงาม
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ อื
ถ้าภายในเราก็จะติดให้ด้วย
ม โอ้โห
ใช่
ดีมากเลยอ่ะ
ใช่ครับก็นี่แหละเลยเป็นที่มาว่าทำไมอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนิดนึง
ใช่ค่ะเพราะเป็นงานละเอียดเนาะเป็นงานละเอียดจริง
ใช่ครับผม คันนี้ก็คือเป็น Tesla Model Y
ๆอืม
นะครับใช่ก็ที่ร้านก็ติดตั้งไปหลายคันแล้วเหมือนกันตอนนี้ก็ช่างกำลังติดตั้งในส่วนของด้านท้ายรถใช่จะสังเกตให้ว่าเราไม่ได้มีการถอดรื้อหรืออะไรของชิ้นส่วนตัวรถ
ค่ะ คือแปะไปเป็นชิ้นๆเลยอ่ะไม่ได้รื้อ
ทำทีละชิ้นใช่ใช่
หนูอะเคยมีประสบการณ์ที่แบบว่าเขาใช้น่าจะไดไดเป่าอ่ะ
อืม อืม
น่าจะใช้ไดเป่าแล้วก็ไปโดนพวกไฟพวกอะไรอย่างเงี้ยไหม้หนูเคยเจอประสบการณ์นี้มา
อ๋อ อ่าอ่าอ่า ที่เนี่ยมีการใช้ความร้อนเราเป็นใช้แค่ไดร์เป่าผม
อืม
เพื่อให้ตัวชั้นฟิล์มเนี่ยน้ำในชั้นฟิล์มเราติดตั้งระเหยแค่นั้นเองครับ
ค่ะไม่ได้จ่อแรงขนาดนั้น
ใช่ ไม่ได้จ่อแรงใช่ไม่ได้มีความเสียหายกับตัวไฟขอบยางรถอะไรพวกนี้เราจะหลีกเลี่ยงป้องกันอยู่แล้วใช่ครับ
อืม ค่ะ คันนี้ใช้เวลากี่วันติด
คันนี้ต้องบอกจริงๆถ้าติดตั้งเนี่ยถ้าด้วยทีมช่างที่มีประสบการณ์ในติดตั้งอ่ะอยู่ประมาณหนึ่งวันเสร็จนะแต่ต้องเก็บรายละเอียดอีกประมาณ
อ๋อ อ่า
สองถึงสาม วัน
ค่ะ
ใช่ครับเพื่อให้งานออกมาได้สมกับความคาดหวังของลูกค้าใช่
อืม นี่สังเกตได้นะเวลาเขาทำงานเขาจะไม่คุยกันนะเพราะมันต้องใช้ความละเอียดแล้วก็สมาธิมากๆเลย พี่คะ มีแต่คนหล่อๆที่เนี่ยผู้ชายเต็มเลย
ใช่
ไปค่ะเดี๋ยวไปดูกันอื่นกันต่อค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับคุณหนูเล็กเอารถมาใช้บริการกับทาง The Shine Masterpiece
ต้องบอกเลยว่าสมกับที่เขารีวิวสมกับที่พี่ๆดาราหลายคนนะคะแนะนำหนูมาแล้วก็หนูจะบอกด้วยนะว่าหนูประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกเลยครั้งแรกที่ติดต่อมาเนี่ยติดต่อกับแอดมินมาแอดมินก็พูดจาน่ารักมากนะคะยังนำรถเนี่ยไปรับรถหนูมาพี่รู้ไหมว่ามีดาราหลายท่านมากไลน์มาถามหนูว่าแบบอุ้ยทำไมเขาดูแลดีจังทำไมเขาน่ารักจัง
อืม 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 อืมอืม
เราก็เลยบอกว่าลองเข้าไปดู
ใช่
ใน Facebook ของเขาชื่อว่าอะไรนะคะ
ใช่ ชื่อ The Shine Masterpiece นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าดาราลูกค้าทุกท่านเราก็บริการเหมือนกันหมดเลยทุกคนใช่ครับ
ใช่ลองลองเข้าไปดู อืม ถูกต้องค่ะ ลองเข้าไปดูนะคะทุกท่านคือจะเห็นได้เลยว่าบริการเขาดีจริงๆแล้วก็ผลงานเขาเนี่ยรีวิวเขาเยอะมากนะคะเรามั่นใจและก็สบายใจเพราะว่ารถหนูเนี่ยต้องบอกว่าหนูไม่เคยมีรถที่แพงขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราก็อยากได้ที่ที่แบบดูแลรถเราดีๆจริงๆนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะแล้วก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ
อืม อืม ได้ ได้ครับขอบคุณมากครับวันนี้ผมก็มีดอกไม้สำหรับลูกค้าสวยๆอย่างคุณหนูเล็กด้วยนะครับผมได้ขอบคุณมาก อ๋ออันนี้น้องน้องเขาไม่เอาแล้วเรียกใครมาเอาทีนึงมาอ๋อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาค่ะเอาค่ะโอ้ยก็เขินนะคะขนาดสามียังไม่ค่อยให้เลยค่ะ
อ๋อได้ครับได้ขอบคุณมากครับได้ขอบคุณครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะโอ้มีดอกไม้ด้วย